สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้พาทุกคนมาลุยเกมใหม่ล่าสุดเกม Action RPG ลิขสิทธิ์แท้อย่าง BLEACH Soul Resonance มาดูกันว่าเกมใหม่จะสนุกขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100% แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24 Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้ก็อยู่กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม BLEACH Soul Resonance นะครับเกมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดเลยนะครับลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนในเมเกม BLEACH เนี่ยไม่ควรพลาดเกมนี้นะครับมาดูกันว่าเกมใหม่เนี่ยจะสนุกขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 60,000 ก็จะ1ล้านนะแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียง20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครก็พลาดเทนฟรีไฟระบอกว่าฮันแม่แล้วเกมอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันไว้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้ส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับโห cutscene ก็ทำดีจัดเลยนะอะแต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะกดข้ามไปเลยนะครับฟึบโอเคมาครับมาถนนเมืองคาราคุระนะครับนี่ฮูลูเคียว่ะแต่เขาทำ cutscene ดีจัดเลยนะสำหรับเกมนี้นะแล้วภาพสวยด้วยนะโคตรดีจัดลิขสิทธิ์แท้นะเป็นเกมแนวแอคชั่น RPG นะครับนี่คือครั้งแรกของผมที่ได้ลองเล่นเลยนะอ่ะ เขาก็จะให้เราเนี่ยดู cutscene หูแล้วทำดีโคตรดีจัดนี่เป็นไงโอเคมาถึงเขาจะให้เราเนี่ยเล่นเป็นลูเคียนะครับโอเค ปึ๊บมาครับปุ๊บ โอเคแล้วก็ให้เราหวดนะฟุบฟุบนี่หูยหูย combo มันจัดหูดีจัดดีจัดโคตรดีโคตรโหดโคตรตลาดนี่มีก้าวพริบตาด้วยเป็นไงโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill นี่หูย คือสวยจัดนี่แช่แข็งแช่แข็งแล้วเป็นภาษาไทยแบบ ยัน skill อ่ะภาษาไทยยัน skill อ่ะทุกคนนี่เป็นไงโคตรโหดโคตรอันตรายโอเคนี่แล้วเราก็ต้องตามผีเสื้อไปนะเขาบอกว่าผีเสื้อนี่คือตัวแทนของพวกวิญญาณนะโอเคแล้วเราก็เจอกับอิจิโกะแล้วกดข้ามไปเลยเพื่อไม่ให้มันการเสียเวลาโอเคเราจะได้ปุ๊บนี่ครับพบกับยมทูตโอเคปุ๊บมาครับเรียบร้อยเราจะไปช่วยอิจิโกะนะครับนี่โอเคสู้ฮอนโลอ่ะปกป้องอ่ะปกป้องนี่มีกันด้วยไงเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์แล้วก็สวนกลับสวนกลับแล้วก็แช่แข็งไปปุ๊บนี่เป็นไงโคตรโหดมีติดสถานะเลยนะโคตรดีจัดว่ะปุ๊บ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 นี่เป็นไงนี่ไงเป็นไงปุ๊บปุ๊บตีมันดิปุ๊บนี่เป็นไงเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์โอเคก็ combo คือมันจัดเลยนะโอเคฟึบมาครับนี่แล้วก็จะมี cutscene มานะนี่อิจิโกะก็ยืนดูเฮ้ยคุณทาจิบาน่ามาช่วยกันดิมัวแต่ยืนดูดิครับคุณทาจิบาน่าฟุบโอเคดูเคียงเราก็โดนฟาดมานะตอนนี้แหละอิจิโกะของเราปุ๊บได้พลังยมทูตมาแล้วนะครับนี่เป็นไงโดนทิมก่อนหนึ่งทีปุ๊บโดนทิมมาได้พลังยมทูตมา
ปึ๊บโอเคมา ชึบชึบชึบ ปึ๊บโอเคตอนนี้นะอิจิโกะของเราได้พลังยมทูตละเดี๋ยวผมจะไปหวดฟุบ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 นี่ครับ ปุ๊บ skill ก่อนเลยนี่นะอุ้ยโหดจัดโหดจัดแต่ว่าบอสมันก็ฟาดเราอะแต่ว่าผมเล่นในคอมนะแล้วก็ไม่ได้เซตปุ่มนะมันก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยพลิ้วไหวสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าใครที่เล่นในมือถือผมคิดว่าน่าจะพลิ้วไหวกว่าผมนะเพราะว่าผม เล่นในคอมแล้วมันก็ไม่ได้เซตปุ่มมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยออก skill ยากนิดหน่อยนะครับมาต่อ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 ฟึบฟึบนี่แล้วก็เข้าไปหวด ฟึบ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 แล้วก็หลบฟึบ ฟึบฟึบฟาดฟาดฟาดฟึบฟึบกด skill บล็อกบล็อกนี่บล็อกตั้งการแล้วก็สวนกลับนี่เคาน์เตอร์ฟึบฟึบแล้วก็ฟาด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 เข้าไปฟาดเข้าไปฟึบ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 โบะเข้าไปหนึ่งที ปุ๊บปุ๊บตั้งการไม่ทันว่ะทุกคนโอเคครับซีนมาแล้วนะฟึบนี่เป็นไงสวน สวนฟุบฟับฟุบฟับโอเคมาครับว้าแล้วฮอนโลก็ร้องมาหนึ่งทีนะฟึบผมก็พร้อมที่จะฟาดสวนกลับนะนี่ถ้าไม่ตายผมต้องมาแล้วจังหวะนี้มาฟึบเดินกำดาบมาครับเดินกำดาบแล้วก็ได้เวลาฟึบไปครับ ปุ๊บอุ้ยโดนพลังว่ะปุ๊บปุ๊บโอเคมีกดด้วยนะโอเคโหอารมณ์เหมือนกับพวกเล่นในเพนะพวกนารูโตะอ่ะนารูโตะนินจาสตอร์มอ่ะแบบว่าต้องคอยกดปุ่มอ่ะคอยสังเกตด้วยนะโอเคแต่มันก็เหมือนกับว่าแบบว่า คือมันมีอะไรให้ทำอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าดู cutscene แล้วเหงาอ่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ปุ๊บอารมณ์แบบนั้นเลยอารมณ์เหมือนเล่นในเพเลยนะนี่โอเคลูเคียของเราในตอนนี้คือเสียพลังยมทูตแล้วนะเพราะว่าพลังยมทูตเนี่ยอยู่กับเรานั่นเองนะฟื้นมาครับโอเคเรียบร้อย ย่าโอเคอ๋อถ้าเราผ่านด่านเราจะได้ EXP มาด้วยไว้ทุกคนโอเคนี่ด่านแรกของผมเนี่ยผ่านมาได้สวยงามนะโอเคเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับอิจิโกะก็ตื่นมาบนเตียงของตัวเองนะแล้วสัตว์ประหลาดหญิงกับหญิงสาวที่ชื่อลูเคียก็หายไปแล้วนะครับฟื้บโอเค อันนี้โอเคโอ้สบายแล้วไงกดแบบมี quest auto นี่คือสบายนะ ไปแล้วกดข้ามไปเลยนะ ปึ๊บกดข้ามมาเรียบร้อยแล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยไปทำการต่อสู้ที่ stage 1.3 นะโอเคแล้วก็เข้าสู่การต่อสู้ฟึบโอเคแล้วก็เริ่มต่อสู้มา ฟืบ มาครับมาครับมาครับฟืบโอเคเปิด มาก็จะมีนี่เป็นไงสิ่งที่เรียกว่าฮอนโลเดิมทีเป็นวิญญาณของมนุษย์ธรรมดานะ ปึ๊บโอเคหุยแล้วสลายคือเท่จัดเลยนะลางสังหรณ์นะองค์กรที่1โอเค chapter 1นะครับมาครับฟิงโอเคข้ามไป ปึ๊บข้ามไปแล้วก็กดข้ามไปอีกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไงผมไม่อยากให้อุ้ยอุ้ยแชทว่ะแชทว่ะโอเคอ๋อมีของให้เราเก็บด้วยนะ โอเคเป็นพลังงานถ้าไม่ตายนะอันนี้โอเคโอเคเข้าใจละปึ๊บแล้วก็หัวกับพวกกิกี้แล้วก็ท่าไม่ตายนี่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 เป็นไงโหดจัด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 บุ้งเข้าไปหนึ่งทีโอ้เอาเรื่องเอาเรื่องจัดปึ๊บแล้วก็ฟาดไป ปึ๊บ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  ไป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 ฟึบฟึบฟึบโอเคเฮ้ยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์แล้วก็สวนกลับไปไงเรียบร้อยไงโคตร โอ้โหโคตรอันตรายแล้วก็ฟาดไปหนึ่งทีโอเคไปต่อนะครับผมก็ต้องตามผีเสื้อไปนะปึ๊บผมก็จะ dash ไปฟึบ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 โอเคนี่แล้วก็เจอพวกอุ้ยไอฮอนโลตัวนี้เท่จัดเลยมีเข่าด้วย ปุ๊บแล้วก็ฟาดไปบากเข้าไปหนึ่งทีไงโหดจัดโหดจัดแล้วก็ฟาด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 ไปฟุบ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 นี่ไงนี่ไม่ต้องลงพื้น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 ฟาดต่อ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 ฟุบฟุบฟุบแล้วก็ skill ฟุบอุ้ยแล้วก็เคาน์เตอร์แล้วก็ฟาดต่อฟุบแล้วก็สับไปฟุบบาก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 บุ้งเรียบร้อยตั้มจบไปไงโคตรโหดเฮ้ยเคมบาจิว่ะของจริงว่ะ ปุ๊บโอเคมาโอเคตอนนี้เราเจอกับฮอนโลฮอนโลไอพ่อฮอนโลฮอนโลชอบมาเกะกะขวางทางเรานะเราก็ต้องฟาดฟุบปุ๊บแล้วก็ปกป้องฟุบแล้วก็สวนกลับโอ้ยมันดีว่ะทุกคน <laughs> เพลินดีว่ะมันสนุกดีนะผมว่านะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเคาน์เตอร์อุ้ยเคาน์เตอร์ไม่ทันว่ะ เคาน์เตอร์ไม่ทันนะเพราะตอนนี้ผมไม่ได้เซตปุ่มนะครับก็คือใช้เมาส์คลิกอย่างเดียวล้วนๆเลยตอนเนี้ยคือเมาส์ล้วนๆเลยนะครับถ้าเซตปุ่มแบบว่ามันแบบมีปุ่มเหมือนพวกแบบเหมือนเราเล่น ROV เงี้ยมันก็จะง่ายหน่อยไงของผมนี่คือบังคับเมาส์ล้วนๆเลยนะปุ๊บมา ปุ๊บฟาดปุ้งอุ้ยเรียบร้อยแรงจัดว่ะอุ้ยไอ้ฟูไฟเตอร์ใหม่กะ ปุ๊บฟุบบูไฟเตอร์บูไฟเตอร์ฟุบแล้วก็ฟาดเข้าไปโอเคปุ๊บไม่ต้องลงไม่ต้องลงพื้นไม่ต้องลงพื้นฟึบฟึบแล้วก็ฟาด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  ปุ๊บโอเคฟุบฟุบล่วงไหมล่วงไหมล่วงไหมล่วงดิอุ้ยไม่ล่วงโอเคเคาน์เตอร์แล้วก็สับเรียบร้อย ไปเรียบร้อยนี่เป็นไง victory โอ้โห พอจะจบเล่นเราปวดมือเลยทีเดียวนะโอเคตอนนี้ผมเลเวล6เลยว่ะทุกคนโคตรโหดอ่ะเฮ้ยแต่มันเพลินดีนะเลเวลเพิ่มขึ้นนี่อ๋อแล้วก็ขีดจำกัดวิญญาณก็จะเพิ่มขึ้นด้วยโอเคเขาก็จะให้เราเนี่ยไปสู้ที่ stage 1.5 นะอุ้ยรอบนี้เราเหมือนเราจะได้อิโนอุเอะมาด้วยว่ะโอเคไปลุย โอ้แค่เข้าสู่ด่านก็เท่แล้วอ่ะอิจิโกะเดินลากดาบมาปุ๊บโอเคฉันโดดเดี่ยวมากเลยค่อยๆลืมฉันไปแล้วสินะ ปุ๊บโอเคมา แล้วก็จะสลายหายไปนี่ไงโอ้โหเขาทำดีจัดเลยนะ โอเค บินดาบินดาบินดานะครับปุ๊บโอเคบินดาบินดานี่ตอนนี้แหละเราได้เจอกับอิโนเอะนะโอเคเราจะไปช่วยอิโนเอะนะด้วยการสู้กับบอสเข้าไปฟุบปุ๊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 บแล้วก็ เคาน์เตอร์ไม่ทันว่ะทุกคน ปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนวะ เฮ้ย ปุ๊บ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 นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ย จึ๊ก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  ผมก็เตรียมจะเคาน์เตอร์มันนะ ปุ๊บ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  ปุ๊บนี่ปุ๊บยัง ulti ผมยังไม่มา ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  เคาน์เตอร์ไม่ได้ว่ะไม่ ulti ไปเลยจังหวะนี้ฟุบฟุบฟุบนี่อ่ะฟาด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 ปุ๊บปุ๊บปังเข้าไปหนึ่งทีหูโคตรโหดอ่ะจากบอลเลือด11หลอดเดี๋ยวโดนทีเดียวคือแทบร่วงอะนะหายไปประมาณ3หลอดนะ ฟุบฟุบฟุบฟาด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 ฟุบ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 อุ้ยโดนว่ะดอกนี้โดนว่ะแล้ว skill ไปหนึ่งทีเหลือ4หลอดละโอเคปุ๊บ โอ้โหมันเคาน์เตอร์ยากมาทำเป็นเล่นไปนะเคาน์เตอร์ยากอยู่เหมือนกันนะ ปุ๊บ ชึบ ปุ๊บเฮ้ยหายว่ามันหายว่าทุกคน ปุ๊บ นี่หายเหรอหายตัวได้เหรอหายตัวได้เหรอบิงได้เหรอฟุบปุ๊บ ปุ๊บอุ๊ย ฟุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่อ่ะฟาดฟาดเรียบร้อยย่าเรียบร้อยไปครับโคตรโหดโคตรอันตรายแล้วก็ข้ามมันเลยนะนี่โอเคเราได้ช่วยอิโนเอะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลเวล7นะตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะได้ตัวละครอิโนเอะย่า ย่าโคตรโหดเอาจริงมันเพลินดีนะมันเพลินนะมันเล่นได้เรื่อยๆนะใครที่เป็นแฟนนะเกม BLEACH เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเกมนี้นะที่สำคัญนะตอนนี้ก็มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะสามารถไปดาวน์โหลดได้แล้วนะลิขสิทธิ์แท้ด้วยแล้วก็เป็นภาษาไทยภาพสวยจัดนะเล่นโคตรเพลินนะผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1 ล้าน sub เลยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมันเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม